คำเตือน ทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเล่าฝันของลุงศักดิ์ค่ะให้ฟังค่ะ ที่ผ่านๆมานะคะ ฝันของลุงศักดิ์ก็เกือบเข้านะคะ งวดนี้นะคะเขาฝันเป็นตัวเลขเลยค่ะ ฝันไม่ต้องตีนะคะ ฝันเพียงสั้นๆ เขาฝันเมื่อคืนนี้เองค่ะ เขาฝันนะคะ เขาฝันว่าเขาขายหวยค่ะ แล้วก็มีคนแปลกหน้านะคะ มาซื้อหวยกับเขา ไม่ใช่คนที่เขารู้จักนะคะ เป็นผู้ชายค่ะ ผู้ชายแปลกหน้าคนนั้นนะคะ ก็บอกลุงศักดิ์นะคะว่า จดหวยให้เขาหน่อย เขาจะซื้อหวยในงวดนี้ เขาบอกให้ลุงศักดิ์จดให้เขานะคะ เป็นเลข3ตัวแล้วก็เลข2ตัวค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ก็เอาโพยไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้จ่ายตังค์ลุงศักดิ์ด้วยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาอีก ก็จบความฝันสั้นๆของลุงศักดิ์นะคะ แล้วก็ตัวเลขที่ได้นะคะ ที่คนแปลกหน้านะคะ ชายแปลกหน้ามาซื้อหวยด้วยนะคะ เป็นตัวเลขนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขนะคะ ที่ชายแปลกหน้าให้ลุงศักดิ์จดเลขให้นะคะ 3ตัว 200 2ตัว 23 ค่ะ ค่ะ ก็เป็นแนวทางของตัวเลขจากความฝันนะคะ ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 66 นี้นะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองใช้ดุลพินิจพิจารณากันดูนะคะ มันก็เป็นเพียงแค่ความฝันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขมันจะเข้าไหมนะคะ เราก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ใช้ประกอบในการตัดสินใจในแต่ละงวดนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุนค่ะ แอดก็อยากแบ่งปันนะคะ ก็หาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ จะชอบตัวเลขหรือไม่ชอบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ในงวดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ